เส้นทางบันเทิงวันนี้สวัสดีครับอยู่กับผมยูโรยศวรรธน์นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับใครว่างๆทำอะไรกันบ้างครับสำหรับผมนี่เลยครับ เซิร์ฟสเก็ตครับก็เป็นอีกหนึ่งกีฬานะครับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ออกกำลังกายแล้วก็เผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะมากเหมือนกัน
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกีฬาในดวงใจของยูโรยศวรรธน์ไปแล้วค่ะสำหรับเซิร์ฟสเก็ตนอกจากจะออกกำลังกายได้ดีแล้วช่วงนี้ที่ยังต้องเว้นระยะห่างทางสังคมก็สามารถเล่นคนเดียวได้ที่บ้านอีกด้วยแต่ก่อนเป็นเซียนอย่างที่เห็นก็มีล้มบ้างลื่นบ้างพอเป็นสีสันแต่พอให้โชว์ท่าเท่ๆก็จัดให้ได้หมดค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ยูโรภูมิใจนำเสนอก็คือแผ่นบอร์ดติดไฟของเขานี่แหละค่ะที่เจ้าตัว ดี ไอ วาย เองซะด้วยโอ้โหเท่สุดๆไปเลยจ้า
ยาอันนี้ขายเลยครับ มีไฟ เราเล่นไม่เก่งไม่เป็นไรแต่ขอให้สะดุดตาคนเห็นก็พอส่วนช่วงนี้นะครับยูโรก็มีละครที่ถ่ายทำอยู่หนึ่งเรื่องครับคือสามีชั่วคืนนะครับถ้ากลับมาสู่ปกติแล้วรับรองว่าจะถ่ายต่อแล้วก็มอบความสุขให้คุณผู้ชมแน่นอนครับฝากด้วยนะครับสามีชั่วคืนครับ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.